5 ก็เลยใส่เลข 5 2 ครั้งนะคะ เคยคุยกันแล้วว่าถ้ามันซ้อนเครื่องหมายหลายๆอันมาแบบเนี้ยให้ทำข้างในสุดก่อน ทำข้างในสุดก่อนแสดงว่า 81 ถูกไหม81 ก็มีเครื่องหมายก็เอาเครื่องหมายเข้ามาด้วยนะคะที่เหลือยังคงที่ ไอ้รูท7คงที่แสดงว่าไอ้รูท81เนี่ยอย่าลืมบวกข้างหน้า เราสามารถถอดได้เป็นอะไรคูณกัน2ตัวได้81คือ9นั่นเอง ก็กลายเป็น9เครื่องหมายหายไปจุดประสงค์ของเราคือจะต้องทำให้เครื่องหมายหายไป นะหายไปเพื่อที่จะบวกลบคูณหารกับตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มปกติได้นะคะ แล้วยังไงต่อ เหมือนเดิมอันนี้ยังเป็นรูทอยู่แต่ภายใต้รูทมันบวกกันได้มันอยู่ภายใต้เครื่องหมายเดียวกันมันอยู่เหมือนถ้าสมมติเป็นคอกไก่ก็คือไก่อยู่ในคอกเดียวกันนะคะ7บวก9เป็น16มันบวกลบคูณหารก็ทำบวกลบคูณหารก่อนนะ ปรากฏว่า16มีเครื่องหมายรูทครอบตัวเดียวข้างบน ก็เหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมค่ะ ได้เท่าไหร่อะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้16ก็คือ4นั่นเองแสดงว่าไอ้16แล้วก็ไอ้ตัวข้างบนเนี่ยเครื่องหมายรูทเนี่ยมันจะกลายเป็นเลข4นะคะกลายเป็นเลข4อ้าว ภายใต้เครื่องหมายรูทมี5บวก4แสดงว่าได้เท่ากับ9ยังไม่หมดเพราะว่า9มันสามารถถอดได้อะไรคูณกัน2ตัวได้9คำตอบคือ3นะตอบข้อเอ้ยนึกว่าไม่มีคำตอบนะคะเอ้ยตอบ1หรือเปล่า อย่าตอบผิดนะคะทำมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะตาลายดีใจเกินไปนะคะกาผิดข้อนะคะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เหมือนเดิม ตลกตัวเองเหมือน ข้อที่5ถามว่า root <laughs> x บวก y เท่ากับ6แล้วก็ root x ลบ y เท่ากับ4เนี่ย จะได้ x คูณ y เป็นเท่าไหร่ แอบใส่ อันนี้ให้หน่อยนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนเหมือนเดิม แอบคิดสลับซ้ายขวาเหมือนเดิม ไอ้ ภายใต้เครื่องหมายรูทเนี่ยมันก่อนหน้านี้มันจะต้องเป็นเลขอะไรมันถึงจะออกมาเป็น6 ยังจำได้ไหม ทำยังไงถึงคำตอบเป็น6แสดงว่าคำตอบไอ้ข้างในเนี่ยทั้งหมดนะ ถ้าไม่รู้ว่า x อะไรเป็น y y เป็นอะไร x เป็นอะไรก็เขียนไว้ก่อนนะคะเฉพาะ x บวก y ข้างในเนี่ยมันต้องได้36ถูกไหม อันนี้เหมือนกันค่ะ ทำยังไงมันถึงได้4ก็มันต้องเป็น4 4 16ถูกไหม แสดงว่าไอ้ตัวข้างในเฉพาะข้างในนะตอนนี้เราดูเฉพาะข้างในถ้าข้างในเป็น36รูท36มันได้6ไง รูท16มันได้4ถูกไหมแสดงว่าข้างในเนี่ย x บวก y ของเราเนี่ยมันได้36กับไอตัว x ลบ y เนี่ยมันได้16ข้อนี้นะคะอาจารย์เอามาให้ มันจะ ซับซ้อนนิดนึงนะคะ ทุกคน กลับไปที่ผลบวกผลต่างจำได้ไหม ตัวเลขเดียวกันเอามาบวกกันได้36ตัวเลขเดียวกันเอามาลบกันได้เท่ากับ16มีผลบวกและมีผลต่าง ตัวเลขมีอยู่2ตัว ตัวเลขมีแค่อยู่2ตัวค่ะเราใช้สูตรนั้นได้นะ มีผลบวกมีผลต่างใช้สูตร หาจำนวนมันมีจำนวนน้อยจำนวนมากถูกไหม เดี๋ยวเปิดให้ อยู่ไหนอะ เนี่ย เพราะฉะนั้นสูตรผลบวกผลต่างมันใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่มีผลบวกมีผลต่างเรารู้ผลบวกผลต่างเราสามารถหาจำนวนหนึ่งได้เลยนะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเลือกมาเลยเพราะยังไงเราก็ต้องรู้ทั้งสอง งั้นขอใช้สูตร จำนวนมากแล้วกัน สูตรจำนวนมาก สูตรจำนวนมากเอาผลบวกตั้ง ถ้ามันมาก ใช้เครื่องหมายบวกขั้น หารด้วยใครหารด้วย2ค่ะมันมีอยู่2ตัว ผลบวกของเราได้36ผลต่างเราได้16หารด้วย2ค่ะ บวกออกมาได้52ส่วน2จำนวนมากจะมีค่าเท่ากับ26อาจารย์มันจะต้องทำหาสูตรจำนวนน้อยอีกไหม จำนวนน้อยเท่ากับผลบวกลบผลต่างหาร2ไหมไม่เราได้ตัวแรกละ มันมีอยู่แค่2ตัว ก็เลือกสักตัวหนึ่งเอาไปให้มันเป็น x แล้วกัน จาก x ลบ y เท่ากับ16อีกตัวหนึ่งมันเป็น26ไปละ แสดงว่าไอตัวอีกตัวหนึ่งมันจะต้องเป็นเลข y คือเป็นเลข10ถูกไหม มันถึงจะออกมาเป็น16 เข้าใจไหมคะ เพราะว่าเราได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนี่ คือจำนวนมาก มันได้ 26 มันมีอยู่แค่ 2 ตัวนะคะ มันก็บอกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าบวกกันได้เท่ากับ 36 นะอ่ะตัวหนึ่งเป็น 26 อีกตัวหนึ่งเธอจะไม่รู้หรอว่ามันคืออะไรนะคะ มันตัวเลขมันไม่ได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำสูตรอีกสูตรหนึ่งนะ เป็นจำนวนน้อยนะคะ หรือใครร้อนวิชาอยากใช้สูตรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครเป็นใครนะคะ x ให้ x เป็น 26 แล้วกัน y ก็จะเป็น 10 คำตอบมีไหม มีสิ เพราะว่าเขาอยากได้ x คูณ y x คูณ y เท่ากับ 26 คูณ 10 ค่ะ ตอบ 260 ตอบข้อที่ 4 นั่นเองนะคะโอเค มีอีกไหมอุ้ยหมดแล้วนะคะ เสียใจด้วยนะคะ ที่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้อยากจะดูโจทย์ต่อนะคะ ตอนนี้ก็นะจะ4 ทุ่มแล้ว